สวัสดีครับ เจอกับผมหมอ กฤษณ์ Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะดวงชะตาของท่านที่เกิดในปีมะเมียนะฮะ เป็นการเจาะดวงในเรื่องความรักโดยเฉพาะนะครับ มาดูกันนะฮะว่าคนที่เกิดในปีมะเมียเนี่ยนะครับ ในปี 2558 ที่จะถึงเนี่ยนะครับ ดวงความรักของเขาจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยเฉพาะ ก็ฝากคลิปนี้เนี่ยนะฮะไปปลอบใจ ลูกค้าของผมท่านหนึ่งนะครับ ที่อยู่ จังหวัดระยองนะฮะที่ประสบอุบัติเหตุอยู่ที่ผ่านมา ก็ขอให้ผ่านพ้นโพยภัยไปได้นะครับ แล้วก็มาดูกันเลยนะครับว่าดวงความรักของท่านที่เกิดในปีมะเมีย ในช่วงครึ่งปี 2558 ที่จะถึงนี้จะเป็นไปในลักษณะไหนนะครับ พอเปิดไพ่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับ ปีนี้นะครับดวงความรักของท่านที่เกิดในปีมะเมียจะมีเกณฑ์การริเริ่ม มีเกณฑ์การเริ่มต้นกับใครสักคนหนึ่งที่อายุน้อยกว่า นะครับ เป็นช่วงเวลาที่ดวงความรักของคุณกำลังเริ่มต้นขึ้น แต่ที่สำคัญเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่มีแค่คนที่อายุน้อยกว่าเท่านั้นที่เข้ามา ยังมีคนที่อายุมากกว่าเข้ามาด้วยทำให้ support ดวงความรักของคุณในปีนี้ปรากฏเป็นไพ่ที่ ยากแก่การตัดสินใจนะครับทำให้ใครก็ตามที่เกิดในปีมะเมียเนี่ยจะรู้สึกว่าตัดสินใจลำบาก จะตัดสินใจยากโลเลลังเล ไม่รู้ว่าจะเลือกข้างไหนดี เมื่อมีคนเข้ามาในชะตาชีวิตของคุณ2คนนะครับ แต่แม้นคุณจะเลือกใครก็ตามหนึ่งในนั้นคือคู่ครองของคุณ คือคนที่คุณจะได้ใช้ชีวิตบั้นปลายฝากผีฝากไข้อยู่ด้วยกัน เพราะปรากฏเป็นไพ่ข้างตัวนั่นก็คือว่าไพ่10ถ้วยนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าปีนี้เนี่ยนะครับ เกณฑ์การแต่งงานของท่านที่เกิดในปีมะเมียเนี่ยมีค่อนข้างที่จะสูงมากเลยนะครับ แต่สถานการณ์นับจากนี้ไปเนี่ยนะครับ คุณที่เกิดในปีมะเมียนะฮะอาจจะต้องทำใจยอมรับกับสิ่งที่ได้มา แม้นว่าสิ่งนั้นเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่คุณเองไม่พอใจไม่ชอบใจสักเท่าไหร่นัก ประมาณว่าไอ้ที่ดีไม่ได้ ไอ้ที่ได้ไม่ดี ไอ้ที่รักไม่ได้ ไอ้ที่ได้ไม่ได้รัก ประมาณนี้นี่คือสถานการณ์ที่คุณจะเจอ คุณจะเริ่มรู้จัก คนจะเริ่มรู้สึกว่ามันกังวล มันเครียด มันไม่มีความสุข มันดูแบบสับสนปนเป มันดูเหมือนกับว่า ไอ้ที่เราต้องการเนี่ยมันทำไมมันหายไปไหน ทำไมได้มาเป็นอย่างนี้ แต่นั่นก็ถือว่าเป็นเรื่อง เป็นเรื่องของดวงนะฮะ เป็นเรื่องของชะตากรรมที่มันปรากฏเข้ามานะครับ โทษทีนะฮะ ลิ้นมันพันกันไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ในช่วงประมาณมกราคมกุมภาปี 2558 ที่จะถึงนี้เนี่ยนะฮะ ต้องระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองคนรัก บางทีบางครั้งเนี่ยนะครับ คนที่เกิดปีมะเมียอาจจะรู้สึกว่าจู้จี้จุกจิกจู้จี้ขี้บ่นไปนิดนึง ทำให้คู่ครองคนรักที่อยู่ด้วยเนี่ยรู้สึกว่า บ่นจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้แบบมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง แต่ว่าถ้าใครนะครับ หมายถึงสุภาพสตรีท่านใดนะครับถ้าได้คู่ครองที่อายุมากกว่าเนี่ยนะฮะปีนี้บอกได้เลยว่าคุณจะเจอทั้งพ่อพระเจอทั้งคนที่เป็นลักษณะเหมือนกับว่าคล้ายๆกับครูบาอาจารย์มาแนะนำมาสั่งสอนทำให้คุณรู้สึกว่าตัวของคุณเองเนี่ยเป็นเด็กลงไปทุกวันทุกวันอะไรประมาณนั้นทั้งที่คนที่มาหาคุณเนี่ยนะฮะเป็นคู่รักเป็นแฟนอะไรประมาณนั้นแต่สิ่งที่คุณรู้สึกได้ก็คือความอบอุ่นเวลาอยู่ใกล้เขาจะเป็นคนที่รูปร่าง อวบนิดนึงนะฮะสำหรับคุณสุภาพบุรุษที่คุณสุภาพสตรีเจอเนี่ยนะครับคืออายุมากกว่ารูปร่างอวบสูงนิดนึงจมูกโด่งนะครับคิ้วอาจจะดกๆนิดนึงตาลึกๆหน่อยนึงนะฮะแต่ว่าคมๆนะครับที่สำคัญเนี่ยคนคนนี้จะเป็นคนที่ใจเย็นมากแล้วก็รองรับสภาวะอารมณ์ของคุณได้อย่างดีมากโดยเฉพาะคนที่เกิดในปีมะเมียจะจุกจิกจู้จี้ขี้บ่นอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยนะฮะคนคนนี้จะเข้ามามีบทบาททำให้รองรับอารมณ์ในส่วนนั้นได้และที่สำคัญเนี่ยนะครับไม่รองรับเปล่านะฮะยังทำให้คุณรู้สึกว่าตัวของคุณเองเนี่ยมีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ต้องปรับปรุง อันนี้คือสุภาพสตรีที่มีคู่ครองหรือว่าคู่รักเป็นคนอายุมากกว่า แต่ถ้าสุภาพสตรีท่านใดมีคู่ครองมีแฟนที่อายุน้อยกว่าพูดได้เลยว่าปีนี้มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกันสูงจะอยู่จะไปจะเลิก หรือว่าจะคืนดีนั่นคือสิ่งที่จะปรากฏในช่วง 1-2 เดือนจากนี้ไปนะครับแต่โดยยังไงก็ตามแล้วเนี่ยนะฮะในเซตของความรักของคนที่เกิดในปีมะเมียปี 2558 เนี่ยนะครับถือได้ว่ามีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จทั้งจากคนในและก็คนนอกในที่นี้หมายถึงในประเทศนอกก็คือนอกประเทศก็คือต่างประเทศนั่นเองโดยเฉพาะเกณฑ์ที่คุณจะได้พบเจอก็คือช่วงประมาณเดือนเมษายน ใครที่คบหาดูใจอยู่กับคนต่างชาติผมพูดได้เลยนะฮะว่าปีนี้มีเกณฑ์ที่ดีมากที่คุณจะมีโอกาสได้เดินทางมีโอกาสได้ท่องเที่ยวไปกับคู่ครองคนรักได้อย่างมีความสุขนะครับแต่ก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะสิ่งที่จะตามมาก็คือว่าคุณจะต้องจิตใจหนักแน่นพออย่าใจเฝอย่าไขว้เขวอย่าเชื่อทางโน้นทีทางนี้ทีคุณจะต้องเป็นตัวของตัวเองให้มากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะหากแม้นใครนะครับที่เกิดปีมะเมียถ้าเป็นสุภาพบุรุษที่ถ้าเจ้าชู้นิดนึงเนี่ยนะครับปีนี้เนี่ยนะฮะเป็นปีที่ปลาไหลของคุณจะถูกใบข่อยรูดแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยนะฮะสำหรับสุภาพบุรุษนะปีนี้เนี่ยนะฮะท่านที่ว่าลื่นเป็นปลาไหลเนี่ยปีนี้จะถูกรูดด้วยใบข่อยแล้วที่สำคัญเนี่ยนะฮะคุณจะหมดฤทธิ์หมดยางเลยนะครับปีนี้อย่างไรก็ตามแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคนที่เกิดในปีมะเมียถ้าเป็นสุภาพบุรุษนะคุณยังคงลื่นไหลไปได้สมมุติแม้จะจับได้ยังไงคุณก็ยังลื่นหนีไปได้อยู่ดี ค่อนข้างที่จะเป็นคนเจ้าชู้ชอบสำราญชอบท่องเที่ยว ชอบพักเขาชอบใครเนี่ยคุณพร้อมที่จะเข้าไปตีสนิทได้สบายนะครับเดือนที่ดีที่สุดของคนที่เกิดใน ปีมะเมียก็คือช่วงประมาณเดือนมกรานะครับแต่เดือนกุมภาต้องระวังเหตุทะเลาะเบาะแว้งเหตุขัดอกขัดใจกันโดยเฉพาะใครที่คบหาอยู่กับคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยต้องระวังเรื่องของคำพูดคำจานิดนึงแต่ถ้าใครมีคู่ครองที่อายุมากกว่าปีนี้บอกได้เลยว่าคนที่เกิดในปีมะเมียมีเกณฑ์ที่ได้แต่งการแต่งงานหรือว่าพบคู่แท้ปีนี้ถือเป็นปีความรักของคนที่เกิดปีมะเมียค่อนข้างที่จะสว่างไสวค่อนข้างที่จะพบเจออะไรที่มันดีๆหากแม้นใครที่คบหาดูใจอยู่กับคนต่างชาตินะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ท่องเที่ยวเดินทางไปไกลเปิดหูเปิดตาได้รับโลกทัศน์อะไรใหม่ๆและที่สำคัญเนี่ยนะครับคุณจะพบเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใจดี คอยช่วยเหลืออุ้มชูฟูฟักคุณให้เข้าที่เข้าทาง ให้ชีวิตของคุณที่เคยขลุกขลักที่เคยลำบากลำบนเนี่ยค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าคนที่คบกับคนที่อายุน้อยแล้วจะไม่ราบรื่นนะฮะ มันก็ราบรื่นดีเพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีเรื่องที่ไม่ค่อยสบายใจปรากฏขึ้นมา เป็นต้นว่าบางทีบางครั้งเนี่ยอาจจะห่างเหินกันไปเดือน 2 เดือนแล้วก็หายไปเลยแล้วก็ค่อยกลับมาอีกทีหนึ่งเหมือนกับว่าไม่รู้เป็นตายร้ายดีอะไรยังไงจู่ๆอยากไปก็ไปอยากมาก็มาจะเกิดอาการประมาณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของการเดินทางเนี่ยนะครับแม้ว่าจะมีไพ่การเดินทางดีในช่วงเมษายนแต่ยังไงก็ตามนะครับ คนที่เกิดในปีมะเมียเนี่ยอย่าประมาทนะฮะพลาดพลั้งแล้วก็ระวังเรื่องของเคราะห์อุบัติเหตุให้ดีนะครับเพราะอย่างน้อยทางรถในปีนี้ยังคงมีปัญหาอยู่ แม้ว่าความรักของคุณจะดีแต่มันก็ขึ้นมาก็คือเพราะนั้นเนี่ยผมก็จะขอบอกไว้เลยนะฮะว่าใครที่เกิดในปีมะเมียช่วง 2558 ในช่วงครึ่งปีแรกนะฮะต้องระวังนิดนึงในเรื่องของการเดินทางการขับรถขับราพยายามพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วที่สำคัญเนี่ยนะฮะหมั่นตรวจตราดูให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นยางเป็นหม้อน้ำเป็นเบรกเป็นอะไรต่างๆนะฮะเข้าศูนย์ดีที่สุดนะครับโดยรวมนะฮะมาสรุปดวงกันเลยนะฮะสำหรับท่านที่เกิดในปีมะเมียนะครับดวงความรักของคุณปีนี้มีเกณฑ์ที่จะพบเจอคู่ครอง มีเกณฑ์ที่จะพบเจอเนื้อคู่ที่เป็นคนต่างวัยนะครับรักต่างวัยจะไปกันได้ดีนะครับส่วนรัก ต่างวัยในที่นี้หมายถึงว่าต่างวัยที่ผู้ชายอายุมากกว่านะครับแต่ถ้าใครถ้าเป็นสุภาพสตรีคบกับผู้ชายที่อายุน้อยกว่าต้องระวังปัญหาความขัดแย้ง แล้วก็เรื่องของคู่ครองคนรักเนี่ยคุณจะเริ่มรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยนะครับคนที่เกิดในปีมะเมียจะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจหลายอย่าง เพราะนั้นเนี่ยนะครับการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะต้องยืนอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ยืนอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องและที่สำคัญเนี่ยนะครับ คุณจะต้องดูให้ดีว่าใครที่รักคุณ ใครที่เขาเข้าใจคุณ แล้วใครที่ยืนอยู่เคียงข้าง เวลาที่คุณท้อแท้หรือว่าเวลาที่คุณหมดหวัง นั่นคือคู่รักนั่นคือคู่แท้ และอีกอย่างหนึ่งขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะครับสำหรับคนที่เกิดในปีมะเมียปีนี้ หากแม้นมีการมั่นหมายเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2 ปีที่ผ่านมา ปีนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งการแต่งงานนะครับ แล้วก็คืออาจจะไปฮันนีมูนกันยังต่างประเทศ หรือว่าอาจจะไปท่องเที่ยวไป on tour มาลดีฟอะไรประมาณนี้นะครับ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดในปีมะเมียนะครับ สรุปดวงแล้วนะฮะความรักแม้ไม่ได้ดั่งใจในช่วง 1-2 เดือน แต่ก็ยังคงมีโอกาสดีที่คุณจะพบรักแท้ในปีนี้นะครับ สรุปก็คือว่าการตัดสินใจของคุณในช่วงนี้จะตัดสินใจเรื่องของคู่เนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากคือ 1จะอยู่ดีหรือว่าจะเลิกดีเป็นเพราะว่ามีคนเข้ามาในพื้นดวงชะตา2คนนะครับ คนหนึ่งอายุมากคนหนึ่งอายุน้อยถ้าคบกับคนอายุน้อยต้องระวังเรื่องของความขัดแย้งกันบ่อยขึ้น แต่ถ้าคบกับคนที่อายุมากดวงของคุณกำลังมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องความรัก ส่วนใครที่คบหาดูใจกับคนต่างชาติปีนี้ผมขอยินดีด้วยนะครับ แล้วก็ขอบอกได้เลยว่าปีนี้เกณฑ์ความรักของคุณโดดเด่นมากนะครับ มีเกณฑ์ที่จะพบเจอคู่รักที่เป็นต่างถิ่นต่างแดนนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงสดๆกับผม หมอ กฤษณ์ Surely ก็โทรเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 0959261551 นะครับ 0959261551 นะครับสำหรับค่าดูเนี่ยนะฮะตอนนี้ขอขึ้นเป็น500 บาทนะครับสำหรับท่านที่โทรมาดูหรือว่าดูที่ออฟฟิศก็คืออยู่ที่500 บาทแล้วก็ 1,000 บาทจะคงราคานี้ต่อไปอีกนะครับโดยการโอนเงินเข้ามาที่ธนาคารไทยพาณิชย์แบบออมทรัพย์เลขที่บัญชี 404-565-8375 นะครับไทยพาณิชย์แบบออมทรัพย์เลขที่บัญชี 404-565-8375 นะครับสำหรับเจาะดวงความรักของท่านที่เกิดในปีมะเมียคงต้องพอกันเท่านี้ก่อนนะฮะจบไว้เท่านี้ก่อนถึงอย่างไรก็ตามปีนี้ก็ยังขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดในปีมะเมียในเรื่องความรักคุณมีเกณฑ์เข้าอกเข้าใจและที่สำคัญมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอเนื้อคู่มีเกณฑ์ได้แต่งงานนะครับและเจอผมหมอกิจ Surely ได้ใหม่สำหรับวันนี้นะฮะคงต้องลากันไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ